แพงหูฉี่ รับขวัญลูกคนแรกต้องไม่ธรรมดา เปิดเงินขวัญถุงโน้ตวิเศษ ยกให้ภรรยา ตั้งแต่วันแต่งงานประกาศข่าวดีแต่ง2 เดือนเป็นพ่อแม่คนแล้ว เรียกว่าสมความตั้งใจเลยจริงๆสำหรับนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ดที่ได้ควงแขนสามีหนุ่มโน้ตวิเศษ เข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา พร้อมบอกเป้าหมายที่ชัดเจนว่าขอเดินหน้าปั๊มทายาทเต็มที่ เพราะอยากเป็นคุณพ่อคุณแม่กันแล้ว ล่าสุดแพทริเซียก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมโดยโพสต์เป็นเสื้อผ้าเด็ก ทั้งยังเขียนแคปชั่นด้วยว่า "Surprise! Incredibly excited to announce that we are expecting our little one in 2023" ซึ่งแปลได้ว่าเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นมากที่จะประกาศว่าเรากำลังจะมีเจ้าตัวน้อยของเราในปี 2566 งานนี้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนคลับ ต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับแพทริเซียโน้ตกันยกใหญ่ และต่างก็เฝ้ารอคอยที่จะเห็นหน้าหนูน้อย ต้องออกมาน่ารักน่าฟัดสุดๆอย่างแน่นอน และต้องบอกเลยค่ะว่าทายาทหมื่นล้านคนแรกของพ่อโน้ตแม่แพทริเซีย จะต้องเกิดมาเหมือนมีชีวิตบนกองเงินกองทองเป็นแน่ เพราะแค่ยังไม่ทันได้ลืมตามาดูโลก ก็มีมรดกนับหมื่นล้านรออยู่แล้ว งานนี้เราเลยจะพาทุกคนมาดูสินสอดทั้งคู่ที่ได้มอบให้กันครั้งวันงานแต่งงานเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมานั่นเอง ว่าจะมากมายเพียงใดซึ่งต้องบอกเลยว่าในงานนี้ก็จัดเต็มสินสอดแบบไม่น้อยหน้า ใครซูมเข้าไปจะเห็นทั้งเงินสดแหวนเพชรและทองคำโดยเฉพาะแหวนเพชรที่บ่าวสาวอนุญาตให้ซูมดูใกล้ๆ เม็ดใหญ่กระแทกตา เล่นกับแสงสวยงามมาก อย่างไรก็ตาม แม้ทั้งคู่จะไม่ยอมเปิดเผยมูลค่าของสินสอดที่ได้รับ แต่บอกได้เลยว่าครบเครื่องเต็มอัตรา สมฐานะสะใภ้หมื่นล้าน บ้านรังสีสิมิพัฒน์สินสอดมีทั้งเพชรทั้งเงิน ทั้งที่ดินขนาดนี้เจ้าตัวน้อยได้ลืมตาขึ้นมาดูโลก จะต้องได้รับเงินขวัญจากทั้งคุณพ่อคุณลุงและคุณย่าแบบเต็มๆ เรียกว่ารวยตั้งแต่เกิดเลยจริงๆค่ะ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มโน้ตและสาวแพทริเซียจริงๆค่ะ เราลองมาทายกันเล่นๆดีกว่าค่ะว่าทายาทหมื่นล้านคนนี้นั้นจะเกิดมาอูฟูรับเงินขวัญถุงตั้งแต่เกิดสักกี่ร้อยล้าน